สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ ครับ ของเพจคณะกรรมการพัฒนากีฬา คนฟุตซอล
หากเอ็งมีศรัทธาเพียงพอ บางทีศาสตราวุธอาจจะให้เอ็งหยิบยืมพลังก็เป็นได้ จงจำไว้ออส ปาฏิหาริย์ก่อเกิดจากศรัทธา
สุดท้ายศัตรูที่กล้าแข็งที่สุดก็คือใจของตนเอง
โอ้โห สวัสดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ โอ้โหลูกนี้ติด เข้ากรอบ โอ้โหลูกนี้นะครับ ได้ส่องแต่ติดสกัดนะครับกองหลังของ PG นะค ที่ไปสืบมาแล้วนะครับ ต้องซื้อกองใบใหม่แล้ว ว่าถ้าสนามดังๆอย่างนี้ต้องหลักหมื่นนะครับ เพื่อฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวพวกเราจัดครับ จัดต้องจัดนะ
แพ้ก็แพ้ด้วยกันนะครับ ชนะก็ชนะด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ปทุมคงคา FC ทุกท่านนะครับ ที่มาเชียร์น้องๆให้กำลังใจที่ขอบสนามนะครับ ยอดเลยนะครับ แล้วก็เป็นรายการใหญ่นะครับ ของบอลนักเรียนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่มีรายการดีๆ ให้กับ น้องๆทีม ฟุตบอลนะครับ